สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไต้หวันจากอาจารย์น็อตตี้พารวยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์น็อตตี้ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันเลยค่ะ และเรามาเริ่มกันที่หุ้นรอบเช้านะคะ งวดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสี่ นิเคเช้าให้วิ่งรูดแปด ฟัน แปดห้าห้าแปด เจาะสองตัว แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสี่ เจาะสามตัว แปดห้าหก แปดห้าเจ็ด และ แปดห้าเก้า ค่ะ จีนเช้าให้วิ่งรูดสอง ฟันที่ สองห้าห้าสอง เจาะสองตัว สองห้า สองเจ็ด สองเก้า สองศูนย์ สองสาม สองแปด เจาะสามตัว สองห้าเจ็ด สองห้าสาม และ สองห้าแปด ค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นห้างเส็งเช้าค่ะ ให้วิ่งรูดเจ็ด ฟันที่ เจ็ดสอง สองเจ็ด เจาะสองตัว เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจาะสามตัว เจ็ดสองแปด เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองสี่ ตามมาด้วยไต้หวันให้วิ่งรูดหก ฟันที่ หกสอง สองหก เจาะสองตัว หกสอง หกเก้า หกสี่ หกห้า หกศูนย์ หกเจ็ด เจาะสามตัว หกสองเก้า หกสองสี่ และ หกสองห้า ค่ะ และก็ตามมาด้วยนิเคบ่ายค่ะ ให้วิ่งรูดแปด ฟันที่ แปดหนึ่ง หนึ่งแปด เจาะสองตัว แปดหนึ่ง แปดห้า แปดสี่ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดเจ็ด เจาะสามตัว แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งเก้า จีนบ่ายให้วิ่งรูดสาม ฟันที่ สามเก้า เก้าสาม เจาะสองตัว สามเก้า สามสอง สามหก สามสี่ สามเจ็ด สามศูนย์ เจาะสองตัว สามเก้าสอง สามเก้าหก สามเก้าสี่ และตัวนี้นะคะก็เป็นห้างเส็งบ่ายค่ะ ให้วิ่งรูดสาม ฟันที่ สามเจ็ด เจ็ดสาม เจาะสองตัว สามเจ็ด สามเก้า สามสี่ สามหนึ่ง สามศูนย์ สามแปด เจาะสามตัว สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดสี่ และ สามเจ็ดหนึ่ง ค่ะ สิงคโปร์ให้วิ่งรูดสี่ ฟันที่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ เจาะสองตัว สี่เจ็ด สี่หก สี่สี่ สี่แปด สี่สาม สี่สอง เจาะสามตัว สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดแปด และ สี่เจ็ดสอง ค่ะ แนวทางหุ้นจากอาจารย์น็อตตี้พารวยนะคะ ฝากไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ